ผมขอเชิญสาธุชน
วัดยาง ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยพระอธิการกิตติธร กิตติสาโร เจ้าอาวาสวัดยาง ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างบุญใหญ่ สร้างอุโบสถกลางน้ำ อุโบสถหลังแรก ซึ่งขณะนี้ทางวัดยางกำลังดำเนินการก่อสร้าง และในการก่อสร้างอุโบสถกลางน้ำต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก จึงจะสามารถสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ได้ ดังนั้นจึงขอบอกบุญ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างบุญใหญ่ สร้างอุโบสถกลางน้ำ เพื่อไว้ประกอบพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนา และให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสืบไป ชั่วลูกชั่วหลาน พุทธศาสนิกชนท่านที่มีใจใฝ่บุญกุศล ท่านที่อยู่ใกล้ ท่านที่อยู่ไกล ร่วมสร้างมหากุศลใหญ่ร่วมกัน ท่านสามารถสมทบบุญได้ทุกวัน สอบถามรายละเอียดได้ที่พระอธิการกิตติธร กิตติสาโร เจ้าอาวาสวัดยาง 087 278 2679 ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวการก่อสร้างอุโบสถกลางน้ำวัดยางได้ที่เฟซบุ๊กกิตติธร กิตติธร กิตติสาโร พุทธศาสนิกชนที่อยู่แดนไกลต้องการร่วมบุญ โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 324 036 7580 ชื่อบัญชีวัดยาง เกิดมาทั้งชาติมีโอกาสสร้างบุญใหญ่ สมทบทุนสร้างอุโบสถกลางน้ำวัดยาง ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่